แล้วเรียบร้อย อืม เป็นตาแซ่บแท้เนาะ อืมตักแล้วตักแล้ววันนี้พี่น้อง เอาน้ำมาสด ดึงหัวออกจะยอกจะยอกเพิ่นแล้ว แซ่บคักหลาย น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับทางเดช ชาแนล อ่ามาเฮ็ดได้อยู่ได้กินอีกคือเก่าครับ วันนี้ได้แกงปลาครับกำลังอยู่คั่วตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่พูนทางไกลๆแกงปลาใส่ลูกบวบคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งว่าแนวเสริมเฮาสิเป็นตำหยังเนาะมีบ่บุเบิ่งก่อน อ่ะติดตามมาเลยครับพี่น้อง
เอานี่ออกแล้วน่ะ
อืมฮะบ่ได้ขัวเก็ดบ่ขัวแหน่
เอาขี้มันออกก่อน
นี่จานนี้ที่แกงปลาข้อน้อยสู่กินพี่น้อง
เอาเกล็ดออกแล้วมันยังกินง่าย
เออก็ขัวเก็ดอะเนาะบ่ขัวเก็ดก็กินบ่ได้แล้ว
กินบ่ได้
เพิ่นสาวเน็ตเราย่านแดด
ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย มันสิบ่สำบาย
หน้าตาสดใสตัวมื้อนี้
ย่านดำนำ
มากินแกงปลานำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ติแกงใส่ลูกบวบ แล้วที่ให้ตำบักแตงนำล่ะ เพราะว่าคืออยากตำบักแตงนำ
ใส่ใบมะขามอ่อนนำ
อืม ใบมะขามเฮาก็บ่อึดพู้นน่ะ
เราบ่ได้ใส่น้ำมันใส่ ใส่ใบ
ต้นมะขามน้อยพี่น้องใบมะขามอ่อนงามงามพี่ ใบมะขามอ่อนเฮาสิเด็ดใส่ต้มปลา แกงปลาใส่บักบวบ นะ ตำพริกใส่แกงปลาครับบัดนี้ แก้ข้าว
เผ็ดอยู่เด้นี่
เฮ็ดบ่เป็นหยัง
ยันเห็นความงาม เสื่องไว้เสื่องไว้
ตัวนี้เพิ่นเสียงความงามเพิ่นได้
จังว่าผู้บ่าวเห็นสิมักเฮ็ดได้บัดนี้
แม่นบ่ อ้าวพี่น้องแล้วเนี่ยฝานหมูบวบใส่แกงปลาแล้วบัดนี้ เอาได้ปลาคอน้อยมาปลาบืนพี่น้อง ฝนตกหลาย
ไปเอามาพริกมาไม่ยาม โอ้ยมาพริกใส่ตำบักแตง
บวบกะ หน่วยน้อยพอดีพอดีแกงใส่ปลาหวานหวานสาวเน็ตว่า มือสาวเน็ตได้มื้อนี้
น้ำคือสิโพดแล้ววะ
อีก
อ่ะ
อีก เนี่ยยังพอออกอยู่อ่ะพอก่อน นี่รส
อ้ออายสุรส
อันนี้เกลือ
เกลือดิโยกบ่ ใส่เต็มที่เลยได้
เดียวแล้วนะให้ลองขอชีวิตแล้วนะ
ไปใส่อีก เขาปรุงบ่เป็นได้เทื่อเดียวเรียบร้อยนี่เลย
เรียบร้อย เออนี่แหละมันสิแซ่บเยอะคนมัน ปล่อยมันไป
ไม่
ปิดฝาไปก่อน
ไม่ดู เลย
อ่ะบาดนี้ไปตำแตง
เองก็
ไปเอาพี่น้องตำแตงมันตำพริกก่อน เผ็ดเผ็ดจวดจวดด้วยมันนี่พี่น้องไหม อืม แกงเขาแบบพอดีพอดี
อุ้ย
กินสองสามคน อืมใส่น้ำตาลน้ำจังน้อยให้ความมีรสหวานจังน้อย
น้ำตาลนิดนึง
ใส่หลายใส่หลายมันหวานลำบกแสบมันบ่ธรรมชาติ เอาได้อังดู
แล้วไปเอาน้ำกิน กำลังสิเค็ม
แล้วแล้ว อืม
แบบนี้
ตำแกงพี่น้องมือนี่ อืม เป็นแบบแซ่บแน่นอน
บอกพี่กระจายก่อน ชิมรสชาติก่อนเป็นเค็มกัน
อืมชิมได้แล้ว อืมปวดตกดวกเลย ปัดโทปัดโท
มาไปตู่
เอาใส่ รสโอดน้ำหอมด้วยเนาะอืม
ไปเลย ปรุงแล้วนะ หอมกลุ่ม
เอาบวบสุกว่าจะก็ไม่กินบ่
ถูกแล้วไปชิมรสชาติแล้วก่อน
ชิมทีละ อืมตักแล้วตักแล้ววันนี้พี่น้อง เอาน้ำมาสด ดึงหัวออกจะยอกจะยอกคนแล้ว แซ่บคักหลาย น้องเลย
อ่ะ
เจ้านี่ คือแกงปลาแต่แซ่บ โอ้มาพี่น้องมาพี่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 แล้วล่ะ ตำแกงไปแต่กินพุ่น
เสร็จเรียบร้อย
เอาไป เอาเรียบร้อยแล้ว
กินเลยเด้อ
ชิมมันกันนะ แซ่บบ่ฝีมือเจ้าของ
อืมค่ะ
อืมแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บบ่เนาะฝีมือเจ้าของเนาะ
เฮ็ดเองเนาะ
<laughs> กัปตันกินแม่นั่งไห้ยังไง ไผว่าให้ มามามาพอดีว่าเกาหลีมาแล้ววันนี้ คุณไอ้หนุ่มเกาหลี พี่น้องเลย นี่ว่าหนุ่มเกาหลีหนุ่มลาวเลยนี่พี่น้อง หาบวงไม่อยู่ว่าบวงมาคบกันครบบ่ครบอยู่
ครบถึงคำตาลนะคำพาน
อืม
ใส่คนตูบ่
แซ่บแซ่บแกงปลา พระอีตูพอดีเลยเนาะใส่พอดีเลย
อืม
ใส่หลายมันก็ตัดข้าวหลายเนาะ มันบ่มีกินข้าวเลย อืมน่ะ แกงปลา คักที่ดี สดก่อน อืมใบสดตอนห่อนเย็นก่อน
ลวกปาก
เป็นไง คำผ่านโอ้คำตัน คือว่ามีชีวิตชีวาแท้
ไม่แซ่บบ่
งานก็คือจังบ่หนักปานใด งานก็ขึ้นทำงานหนักกว่าบ่กลางคืนน่ะ
แต่หมูแดงเข้มๆอ่ะ
อืมบ่เข้มหรอก
ไปหาหมอเด้อมื้อแลง
เขามันผู้สิ้นเด่น
เนาะให้มันไปหาหมอ
โอ้
แสดงว่าปากตัวบางแล้วตัวกินได้หลายอันนั้น
ยัง
เอาเข้าจ้ำดิโลนี่
ยังหลาย
น้ำแกงห่วยแล้วล่ะ
น้ำแจ๊กห้วยมุโตกินน่ะปากบาง
ๆบ่ได้กินแล้ว
อืม
ถ้าพุ่นน่ะบ่ได้กินมาเลย
ของก็เศร้ากินหมู่บ้านเนี่ย
อืม
เนาะ
เพิ่นของของเพิ่นกินผู้เดียวแล้ว
บ่
เขาเขาเลยกินเนาะ อืมบ่อยากเข้าอืมกรอบๆมาก
มาเลยยายเอ้ย
แซ่บได้
มาชิมบังแกงปลาบ้าง
กิน เจ
แนวแซ่บก็อยากให้ชิมน้ำละ
คืออาหารเจมากินมา
อืม
เพราะขนาดว่าจะบ้านถือเก่งพอดีเดียว
ถือกิ้งเลย ครับ อย่างนั้นมาชิมแกงปลาไหม
กันจะเริ่มจะถึง เยอะไป
แกงปลาใช้บวบนี่ครับเขาเนี่ย
ครับ
โอ้สัน
ฉันหิวข้าว
สันกาแฟดีดหรือยังไงแล้ว
กินไล่กาแฟดีจ้ะเขาว่า
แซ่บไหม มากินแกงปลาแล้วแซ่บ
เกินเลยกินแบบนั้นแล้วไปซื้อผัดหมี่มาหันว่ะ ไอ้บ้านน้ำมาเห็นมันผัดผัดเลยไม่เสียว
อืม
กินปลาตลอดบ่เจแล้วบ่อยาก
กูได้มักหัวกินเลยเด้อหัว
มันสดบ่ล่ะป่ะ
มันก็มีตัวสดตัวนี้อยู่
ถ้าเหยียบเกลือมันนะมันจะเป็นสีนี่น่ะ
ตัวสดก็มีตัวบ่สดก็มีแบบ
ปลาเหยียบ
เออตัวบสดก็มีนี่ว่ะ
แม่นตัวบ่สดก็มีแบบ
ตัววางก่อนโอเคอยู่เพราะว่าเขาแช่พิษไว้
มันบ่ได้ข้าวดอก ข้าวดังข้างล่างด้วยน้ำใส่อยู่
มันข้าวอยู่เด้เขาว่าข้าวเดียวสิเบิดไปเลย
ข้าวเดียว
แปลกดู ไปมามา
เอายังมาถ่ายคลิปไปซื้อ เดี๋ยวกินอาหารเจกันยังวะ เอ้าหรือบ่มัก
ไม่ตาผัก อาหารเจ
พักอะไรบ่
มันจะบ่
ถั่วงอกบ่
มันจะบ่มีเนื้อเลยเขา
มันสิบ่มีเนื้อถึงกินเจกินแต่ผักล้วนๆ
จักบ่เคย
นี่เราก็เผาอ่ะ
จับบ่ปาน
ผักแพงกว่าแนวอื่นนั่นน่ะ
ก็บ่เห็นปาก อ้าวบ่เห็นหน้ากันเป็นอาทิตย์เนาะเฮา เฮาก็สิเห็นมื้อนี้เนาะ อืมบ่าวก็ดี ตักกินตักกินได้ตอนป่าอย่าจงมันเด้อมันสิ เหลือกินแต่มันกินย่ำอีกมันบ่แซ่บ
นักกินนักกินตาบา
อันนี้นะ คำตาลบอกเค็มเพราะว่ามันเปรี้ยวนิดนึงเนาะมันเค็มเลยใช่วะ
ไม่ว่าว่ามันเปรี้ยวบอกว่ามันเค็ม
อืม เอาทางนี้ก็บ่เห็นพาอันกิน กินทั้งพี่ดอกคันสิบ่เบิด
เอาน้ำมาเติมอีก คำตาลจะลุงอายไป
ทำนะ
น้ำแกงป่านี่ ไปเสียเอาน้ำเปล่ามาเติม
ตำบักแตงคักอีหลีว่ะ
เป็นหลายคนแซ่บ เติมน้ำมันแล้วมาหัวมันน้ำ แล้วพอมักจะตอนหัว
อืม
อืมครับ
อย่าว่าอื้อแซ่บ
เอาหัวมาสนิทนะ
คอยกินบ่อะไรได้หัวมันได้บ่ได้
โอ้ล่ะบักหลาย
คอยบ่ได้ใบออกได้กลางเกิ่งป่านี่คอยกินบ่
บ่
งั้นคือบอกต้มมัน
เลยแม่น
อ่ะ
โตป่ะ
พอแล้วพอแล้วบ่
พอป่ะ ตอนเป็นโจรก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
ต้มเป็นโตเล่า
เฮาบ่กินได้หัว
ไปยิกไปยิกหัวออก
<laughs>
โตมาลูดกินเลยเป็นแบบเงี้ยปลาแบบเป็นลูดเลย
เติงเฮาเฮ็ดกินน่ะ เฮาฮู้แล้วว่าเพื่อนเฮามีผู้เฒ่า
อืม
อะไรวะ
จะยำได้ผู้เฒ่าอ่ะมีผู้เฒ่าผู้เดียว
เพื่อนเฮามีผู้เฒ่าเฮ็ดกินก็เกรงใจผู้เฒ่านำ
แก้วบ่มีอ่ะ
นะ
หมอปลาซ้ำมันไม่กินง่าย
เฮาป่าป่านี่เฮาบ่เคยทิ่มได้หางมันคือกินเบิดหางเลยเออ
จับหาง ลูดเลยเนาะ
มันบ่แม่นปลาแบบมันมีกางมันนะบ่เคยใบ
กินแต่น้ำมันดอกตอนบุกิน
ดีมาก
ดีมากตอนเอาไว้
<laughs> วัดนี่เด้ กิน
กำลังว่าสิบอกว่าให้เฮ็ดเนื้ออีก ด้วนเนื้อ
โอ้ แมลงชื่อไว้
โอ
มันห้ลายอย่างเลยสิกินเบิดเฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียว
ย กิน สดน้ำมันร้อนนี่มีแห้งท้อง
แล้วก็ซดน้ำแล้วหอน
อืมสดมันร้อนมีแห้งท้องยาวๆตัว
ก็กินนั่นน่ะช่องขวด เมื่อไหร่
อืม
ที่เป็น
ก็อร่อยพัน ตักกินตักกินในตอนป่านี่ทำผ่านเลย
ไปกินตอนปลาไป
จำแตะน้ำ
ไปดำน้ำนะ นี่บวชเที่ยวกินเองน้ำนะ เรากินตอนก่อนกินน้ำ
มีได้ทางบ้านค่อยนะ ลูกเคยแหละไปบ้านพ่อเฒ่าเขาออมหอยบกล้าจูมหอยจ้ำตะน้ำมันห้อยเต็มหวย
ว้าวทั้งตอนไก่บ่ค่าแหน
คำตันคือกันได้
กินน้ำนะ
คำตันผู้มากินตอนนี่ต้มไก่
ไก่ไก่ยำหยาบอะไรกินไม่ได้ซดน้ำ
คำตัน สดตะน้ำโอ้ยตอนเลือดที่ถวย
เคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่หันแล้ว
อืม
ปีนไปปีนมาเลยเราจะออกเลยป่ะ
หอยสิออกก็ยังคนมาลิ้นน้ำก็เต็มเฮือน
เขาไม่ที่ลงแล้วสีเขา
บ้านเฮาอายตอนไปตอน ไปบ้านอยู่ ไม่ทิมว่างานเขาเลยกูไม่ยินบอกกูบอกว่าบ่เมื่อยแล้วเถื่อหิวเขา กินแล้วยังไปครัวนั่นวัวควายอีก แล้ว หิวเขาก็อายคน
ดีนะมึงงดพาตาย
นั่นพากัน เนื้อก็มีบ่กินครัวนั่นก้อยแจ่ว พาเมียกิน
อืม
จ้ำแต่แจ่วก็แซ่บ โอ้คนเด้เต็มเฮือนแหนมอยู่ว่าซั่น
อืม
ไปบ่อยากสินง่วง บ่อยากสินสินคุ้ย
แหนมมันบ่เคยเห็นคนนี่
เอา เขาก็สั่งซ่อมเบิ่งสังเกตเบิ่งอะเนาะ
เนาะเขาแหนมเฮาเฮาหิวข้าวจนเฮาสิเป็นลมแม่เขาเจ้า
เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่เนาะคนที่มักเบิ่งเขาตัว
เออสิวันอ้าวเหี่ยวบักตันว่ะ
อืม
ลังสิกินข้าวเขาใส่ไปล้างถ้วย
ไปก็เป็นนี่กันเขาก็เป็นเรื่องไม่เพิ่นก็นั่งเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นสินั่งเบิ่ง
นั่น ผู้เฒ่า
ปล่อยยิงเขาแรกไว้ก่อนยกข้างล่างนะ
ก็ทิมว่า ก็ทิมว่าทั้งกูนำบ่ว่าโยนหั่นน่ะ
แต่อยู่เทิงลงไปคือล่าง
นี่ตัวนี้คือบ่โซฟานี่
แกงปลาดุกเนาะ
สีเนาเนา
โอ้ยยังก็แซ่บบ่ทอแกงปลาคอหรอก
อืม ปลาดุกบ่เคยกินแกงว่ะ
อ่า
ไม่แต่ต้มป่นเอา
บ่
กับออม แล้วก็ปิ้งมันนั่นล่ะ
ปลาคอตัวใหญ่สำแคนนี่ตักฟองโตมาต้มใส่หมดแดง
ครับเป็นกันบ่
ต้ม โอ้สุดยอดเลย
อืมความผ่าน
ใส่หม้อเลยผ่าน ใส่หมดแดงบ่บ่ได้ยินเลย
นั่น แนวนี้ตีกันตาย
มดแดงจะไปกินเขาต้องใส่หม้อเองได้กิน
เอาไหมผ่านเอาไหม กับปั้นใช่ไหม
มึงนะว่า มึงจะไปต้มใส่มดแดงเยอะมันแต่มดแดงแล้วสิ โจมมันละ
สั่งเหมาด้านนี้เนาะ กับปั้นใช้หวานนะผ่าน
มันก็จะว่าอยู่
น้องไส้ว่ากาตีเอี่ยอ๋อ มาน่วงหัวมวนกันพี่น้องกินข้าวห่มแซวกัน
มาหัวมันนี่เหลือแต่หัวว่ะ
คนมักหัว
เออ แสดงว่าเขาเฮ็ดถูกแล้วว่ะโอ้ยใช้เป็นโตเลยที่นั่งหนาแล้วว่ะ
เป็นโตกันนี่แล้วก็ยิกตัวออกแล้วก็เอาโตมันไป
อืม
เออ
เก่งใจ
ยิกเครื่องแล้วก็หูดไปเนี่ย
เมื่อ เมื่อข่อยเฮ็ดออมเนื้อได้ตอนใหญ่ข่อยเลยคิดพอเจแล้วว่าเฒ่าแก่สิบ่มักตอนใหญ่แล้วกินยากเลยแฮมตอนน้อยตันตะบอกข่อยเฮ็ดตอนเขาลงทะเลได้กินแบบ สไตล์ของเฮานะ เพราะว่ามันติดคออย่างนี้ ข่อยเลยคิดพออันนี้แล้วก็สิบ่มักเลยยาวๆเลยนะเลยตัด
โอ้เหียแตก เหียอะไรปอกปอก ตักเลยตักเลยห้อง
ตักเลย
ทำการมาแลกกันเดียวก็กินอันนี้ละ ว่าเอาน้ำไปก็ผ่านก็ผ่านจะได้กินน้ำว่าละมาแลก
แล้วว่าแต่ตอนมันดุนบ่ได้นะคำตัก
อืม นี่ตนผู้
ว่า
ทำงานเด้อ น้องผ่าน
อาทิตย์นี้แห้งลาอาทิตย์ละบ่มีโอ
เด้อ มันมีโอเลยบอกโรงงานโตกันไร บ้านเป็นแต่โรงงานห้อง
มันถึก
ว่าแน่
น่าถือคำจะเว้าอีหลีได้ว่าผ่านขนาดตัวมีโอเงินยังบ่พอใส่บ่มีโอตัวสิบ่เซ็ตบ่สิเซ็ตแล้ว บ่มีโอสิเซ็ตแล้ว
น้องเบิ่งกันเดี๋ยว
ทางค้าของคานี่
ยังบ่มีโอแห้งได้หน่อยก็มาโตอีกแล้วมัน
น้อยๆไปเลยเนาะ
แห้งปกติก็
ก็อืม
ปกติก็ได้หน่อยกว่าแล้ว
นะ
ยังบ่มีโอแห้งได้หน่อยลง
นั่นก็ ค่านั่นห้องค่าหยังอีกอะมันหลายอย่างนะ
บ่
ค่าห้องค่าไฟ
ค่าห้อง เขาหากูก็คิดว่าห้องก็ได้
อืม
ห้องทั่วทิพย์
ห่วย
ค่าน้ำเข้าเป็นเดือนบอก
อืมเดือน ที่ร้อยกว่าบาท
เดือนละสี่ร้อย อืม
เจ้าของอะสนามไม่ได้หลายไปไหนนะ แต่ มีเด็กน้อยนะเล่นน้ำเนี่ยยังกะเขาก็ไล่หมดเลย
อืม
ๆอะไรร่วม
เด็กน้อยเล่นน้ำเขาก็ไล่ร่วมเมาเลย
เล็กน้อยเลย
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ คลิปนี้ถ่ายยาวเลย เอาพี่น้อง เอาน้ำมากินนะพี่น้อง กินก้อนก็ได้มั้งเจ้า ไปเบาอยู่
งามดีเนาะ
สดใสเลยเนาะ
ใส่ตำหุ่งเลย
ใส่เป็นนัวหน่อยพอได้มันบ่แซ่บ
ฮะ ตัวไม่เห็นเขาใส่ <laughs> เขาเป็นผู้ใส่เอง
ได้ตำตำคั่วได้ไหม
นั่น
ตำตำบักแตงหน้าแล้วตักใส่เลยเด้อแต่อันนี้ค่อยบริการเอง
นี่แหละ ตัวนี้
คำจันเขาว่าอยากบอกให้ตัวสู้ตัวฟังมาเขาใส่หน่อยใส่หลายแต่ว่ารับรองว่ากันเขาเฮ็ดแต่
ต่อไปมันอยากออก อืมเอาบ่มากเลย
อืม
ใส่ปลาแดกนี่เห็นสองบวง
วางเด้แม่ครัววางเด้แม่ครัววางเด้
เห็นบ่ เห็นบ่
อืม
นั่น ตำแตงใส่บวงหนึ่งกับเครื่องหนึ่ง
อืม
บวงเดียวตำบักแตง
เดี๋ยวมาว่าว
น้ำปลาบวงหนึ่ง
อืม
ฮะ
น้ำปลาบวงหนึ่ง
อืม
ให้ป้าใส่น้ำปลา
ใส่แล้วมันจะแซ่บ
ว่าอยู่อืม
เฮ้ยเสือเซฟเธอตัน
เป็นแต่
มันบอก
คุยเลี้ยงเจ้าจนใหญ่ปะนี่
มัน
บอโอ้ย
มันเป็นตะแมงตะแมงวะมันตัด
กินแบบขะแมงขะแมงมันแบบขนาดคอยกินนั่นคอยบ่กินด้วยแกงป่าน่ะ
ขมิ้นบ่พอเป็นหนัว
คอยกินตำแตง
เออเขาให้ เขาขายดีชูรสนะใส่ทีละหน่อยก็พอแล้ว
แม่น
เห็นบ่เลย
<laughs> คนกินหัวปลาพี่น้อง <laughs> ปลาจักโตวัดสิบกว่าโตเอาหัวให้ผู้เดียวเลย
คนหน้าตาดีไปกินหัวป่า
โอ้ย
นี่แหละเฮาหน้าตาดีเฮากินหัวป่าพะอยากหน้าตาดีกินหัวป่าหลาย
เออ
เออนี้เขาจะว่าว่ากินหัวปลานี่ อันนั้นมัน นิ้วมือมันสิเป็นแบบเป็นเสียนเป็นเสียนออกนะ
ๆไม่ใช่สิ
ไปว่า
มันสิเป็นฉอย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 
บ่
แม่น
นี่เรื่องเขาเป็นแม่นบ่สนะ เนี่ยเป็นจังซี่บ่
เออนี่มันจะออกแค่ข้างๆนี่ไหม
โอ้อันนั้นบ่แม่นอันนั้นคือเขาทำงานเขาตกเหล็ก
บออยู่บ้านนั่น
ว่า
เป็น
อีดีบ่
บุกเกียวกับจกเล็กเหรอ
เฮาไม่เห็นเป็น <coughs> ตึงเฮาไม่เห็นเป็นหยัง
มึงอย่าว่ากูนี่เป็นเมื่อกู
อืม
มึงบ่ได้กินหัวป่า
โอ้
คำตันมันว่าให้กินหัวป่านะนะพวกคนมักหัวป่าเล็บเขายังงามคือเก่ามันเป็นหยัง
โอ้ยเล็บมันงามมันบ่เนี่ยเทื่อมันก็บ่ออกเทื่อมันก็ยิกนี่นี่นี่ยิกนี่มันยิกลงนี่
แบบมันแตกขาดแล้ว
เล็บตีนเล็บมือคืออีหยัง
ไหวแม่เฮาก็เป็นจังซี่
เพื่อคือกันน่ะคำผานพูด งามก็ได้เนาะ
ทำกันหาแต่แนวบอก <laughs> เบิดความสิเว้าแล้วก็ตัด
มันสิเป็นหยังก็สร้างแล้วหัวป่าคงมัก
อืม
กิน
กินเว้าแล้วก็กิน
เอาเราก็กิน
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆที่ตามรับชม
ตักไปตักไปยาง
นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง
นี่มันเบิดได้นี่
<laughs> สวัสดีครับ